คุณเคยได้ยินเพลงนี้มาก่อนหรือเปล่าคะ เชื่อว่าแค่ไม่กี่โน้ตแรกเนี่ยทุกคนก็น่าจะจำได้ทันทีแล้วค่ะว่านี่คือ Für Elise หรือที่แปลว่าเพื่ออลิสหนึ่งในบทเพลงที่โด่งดังที่สุดของลุดวิก ฟาน เบโธเฟน แต่คุณเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมเพลงนี้ถึงได้รับความนิยมมาก แล้วใครคืออลิสที่เบโธเฟนอุทิศบทเพลงนี้ให้ Für Elise หรือว่า Bagatelle Number twenty-five in A minor เป็นบทเพลงเปียโนสั้นๆค่ะที่เบโธเฟนแต่งขึ้นมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบ หรืออาจจะก่อนหน้านั้นอีกค่ะ แต่ว่าแปลกตรงที่เบโธเฟนไม่เคยเผยแพร่เพลงนี้เลยในช่วงที่เขายังมีชีวิตอยู่ ต้นฉบับได้สูญหายไปค่ะ จนกระทั่งลุดวิกโน นักดนตรีชาวเยอรมันค่ะที่ค้นพบและนำไปตีพิมพ์ในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด หรือว่า สี่สิบ ปีหลังจากที่เบโธเฟนเสียชีวิตไปแล้วแต่ปริศนาค่ะที่ทำให้นักประวัติศาสตร์ดนตรีต้องขบคิดก็คือ ใครคืออลิสที่เบโธเฟนแต่งเพลงนี้ให้ ชีวิตรักคนอื่นน่าสนใจเสมอจริงไหมคะ แล้วมันมี สาม คนค่ะที่ถูกสงสัยมากที่สุดว่าเป็นผู้ที่ถูกแต่งเพลงนี้ให้ คนแรก Therese Malfatti หญิงสาววัย สิบแปด ปีค่ะ เธอเป็นลูกศิษย์ของเบโธเฟนและคนที่เขาเคยขอแต่งงานในปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบ แต่เธอปฏิเสธค่ะ มีทฤษฎีว่าจริงๆแล้ว เพลงนี้อาจจะถูกอ่านผิดจากต้นฉบับที่ลายมืออ่านยากของเบโธเฟน มันอาจจะมีชื่อว่า Für Therese แต่โนดันไปอ่านผิดจะเป็น Für Elise ก็ได้ค่ะ มีคนคิดทฤษฎีเล่นด้วยนะคะว่าหรือจริงๆแล้วที่แต่งเพลงนี้ให้ดูเหมือนจะง่ายแต่กลับมีความยากขึ้นเรื่อยๆ เป็นเพราะว่าจะแก้แค้นลูกศิษย์หรือเปล่า แต่เราก็ไม่อาจทราบได้ค่ะว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าเช่นเดียวกัน คนที่สองค่ะ อลิซาเบธ เลเกิล สาวน้อยวัย สิบเจ็ด ปี น้องสาวของนักร้องโอเปร่าคนดังโจเซฟ เลเกิล ว่ากันว่าเธอสนิทกับเบโธเฟน และเขาก็อาจจะมีใจให้เธอค่ะ แต่สุดท้ายเธอแต่งงานกับคีตกวีอีกคนก็คือโยฮัน ฮุมเมล เบโธเฟนอาจจะแต่งเพลงนี้ให้กับเธอ เพราะความรักที่ไม่สมหวังก็เป็นได้ค่ะ คนสุดท้ายนะคะที่คนเดากันก็คงจะเป็นจูเลียนา แคทเธอรีน อลิซาเบธ เบเลนฟิลด์ เธอเป็นเด็กหญิงวัย สิบสาม ปีเท่านั้นค่ะ เป็นลูกศิษย์ของ Therese Malfatti เพราะงั้นไม่ได้แต่งมาจีบเด็กคนนี้นะคะ แต่มีข่าวลือค่ะว่าเบโธเฟนอาจจะแต่งเพลงนี้ให้เธอเพื่อให้เธอช่วยเป็นแม่สื่อจีบคู่ของเธออีกที ซับซ้อนเหลือเกิน แม้ว่าเราจะไม่มีวันรู้เลยค่ะว่าอลิสตัวจริงคือใคร แต่สิ่งที่แน่นอนก็คือ Für Elise เป็นเพลงที่เต็มไปด้วยอารมณ์ ทั้งความหวานซึ้งความเศร้าและความคิดถึง ทุกครั้งที่เราได้ยินมันค่ะ เราอาจจะไม่ได้ฟังแค่เสียงของตัวโน้ต แต่เราอาจจะกำลังสัมผัสหัวใจของเบโธเฟนผ่านเสียงดนตรีของเขาก็เป็นได้ นี่แหละค่ะมนต์เสน่ห์ของ Für Elise บทเพลงที่ถูกแต่งขึ้นจากความรักไม่ว่าจะเป็นรักที่สมหวังหรือรักที่ไม่วันเป็นจริง แต่มันก็งดงามค่ะเมื่อถูกถ่ายทอดออกมาในรูปแบบของเสียงเพลง แล้วคุณคิดว่าเพลงนี้กำลังบอกอะไรกับคุณอยู่คะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง หรือว่าคอมเมนต์คุยเล่นกันนะคะ สามารถมอบ Super Thanks หรือสมัครสมาชิกร่วมเป็นชาวมูเนียน เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ